สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง inLove Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต นั่นก็คือการถูกปฏิเสธค่ะ อินเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะในวัยเรียน วัยทำงาน หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ ทุกคนต้องเคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้วทั้งนั้น การถูกปฏิเสธ มันเหมือนกับมีดที่มองไม่เห็น ที่กรีดลงไปกลางใจของเรา มันเจ็บ มันชา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่เป็นที่ต้องการ และนั่นคือสิ่งที่อินอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในตอนนี้ค่ะ ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ อินจะพาคุณไปเจาะลึกถึงความจริงเบื้องหลังความรู้สึกนี้ ว่าทำไมเราถึงกลัวการถูกปฏิเสธมากขนาดนี้ มันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึก หรือมันคือกลไกบางอย่างในสมองที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด อินอยากให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองไปพร้อมๆกับอินนะคะ ว่าถ้าความกลัวนี้มันไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเรา แต่มีไว้เพื่อสอนบางอย่างที่สำคัญ คุณจะยังมองการถูกปฏิเสธแบบเดิมอยู่หรือเปล่า อินเชื่อว่าเราทุกคนมีภาพจำของการถูกปฏิเสธที่ฝังแน่นอยู่ในใจ อย่างตอนเด็กๆ บางคนอาจจะเคยถูกเพื่อนกลุ่มที่อยากจะเข้าไปเล่นด้วย บอกว่า แม่แกไม่ต้องมาเล่นด้วย หรือตอนที่เรากำลังโตขึ้นมาหน่อย ในวัยรุ่น เราอาจจะเคยสารภาพรักกับใครบางคน แล้วได้ยินคำตอบที่ทำให้เราต้องกลับไปร้องไห้คนเดียวในห้อง เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ ความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ มันแค่ถูกเก็บซ่อนไว้ในส่วนลึกของจิตใจ รอวันที่จะถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง อินเองก็เหมือนกันค่ะ อินมีเรื่องราวที่อินอยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอินเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นอินกำลังทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วมีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งอินทุ่มเทกับมันมากๆ ทั้งเวลา ทั้งพลังกายและพลังใจ อินเชื่อมั่นในไอเดียนี้มาก และคิดว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่แล้ววันพรีเซนต์งานก็มาถึง อินยืนอยู่หน้าห้องประชุมนำเสนอทุกรายละเอียดอย่างมั่นใจ แต่สายตาของหัวหน้าและกรรมการคนอื่นๆ มันดูว่างเปล่า ไม่มีใครแสดงความสนใจเลย พออินพูดจบ ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องประชุม จากนั้นหัวหน้าก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งที่ทำให้อินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวหน้าบรรยายเป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมา อิน ไอเดียนี้ยังไม่ดีพอ เอาไปทำใหม่ อินพยายามทำใจ พยายามไม่คิดอะไร แต่ความรู้สึกที่มันพังทลายลงไปทั้งใน มันไม่สามารถซ่อนได้ อินกลับไปที่โต๊ะทำงาน นั่งอยู่ตรงนั้น ทำเป็นว่ากำลังทำงานต่อ ทั้งที่ในใจมันปั่นป่วนไปหมด อินเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันไม่ดีพอเหรอ ไอเดียของฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่มีความสามารถเหรอ คำถามเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในหัวอินตลอดทั้งวัน อินรู้สึกอับอาย รู้สึกผิดหวังในตัวเอง และรู้สึกว่าไม่ว่าอินจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่เคยดีพอเลย หลายคนอาจจะคิดว่า ก็แค่ถูกปฏิเสธเรื่องงาน มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรนี่ แต่สำหรับอินในตอนนั้น มันไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือการถูกปฏิเสธในสิ่งที่อินเชื่อ มันคือการถูกปฏิเสธในฐานะตัวตนคนหนึ่ง ความรู้สึกนี้มันหนักหนามาก และอินก็เก็บมันไว้คนเดียวมานาน จนกระทั่งอินได้มาเจอกับแนวคิดหนึ่ง ที่มันพลิกมุมมองของอินไปอย่างสิ้นเชิง แนวคิดนี้ไม่ได้บอกให้อินหลีกหนีความเจ็บปวด แต่กลับบอกให้ออกไปหาความเจ็บปวดนั้นเองค่ะ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมคะ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่อินอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ทำไมเราถึงกลัวการถูกปฏิเสธมากขนาดนี้ มีใครเคยลองตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้บ้างไหมคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกส่วนตัว แต่มันมีรากฐานมาจากวิวัฒนาการของมนุษย์เราเลยค่ะ อินได้มีโอกาสศึกษาเรื่องนี้จากหลายแหล่ง ทั้งจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และบทความด้านจิตวิทยา ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจว่า สมองของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้มองว่าการถูกปฏิเสธคือภัยคุกคาม ย้อนกลับไปในยุคดึกดำบรรพ์มนุษย์เราต้องใช้ชีวิตอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม การถูกขับออกจากเผ่า หรือถูกปฏิเสธ นั่นหมายถึงความเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับอันตราย และอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ดังนั้นสมองของเราจึงฝังกลไกความกลัวนี้เอาไว้ เพื่อให้เราพยายามรักษาตัวเองให้อยู่ในกลุ่ม และเพื่อเอาชีวิตรอด และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ นักวิทยาศาสตร์พบว่า ความรู้สึกเจ็บปวดทางอารมณ์จากการถูกปฏิเสธ มันไปกระตุ้นสมองในส่วนเดียวกันกับความเจ็บปวดทางกายเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราอกหัก หรือถูกปฏิเสธในเรื่องอะไรก็ตาม เราจึงรู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนมีดแทง หรือเหมือนโดนต่อยเข้าที่หน้าท้อง ทั้งๆที่ไม่มีบาดแผลทางกายเลย แต่สิ่งที่อินอยากจะให้ทุกคนคิดตามก็คือ นั่นมันคือวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน และในโลกยุคปัจจุบัน การถูกปฏิเสธ มันไม่ได้หมายถึงความตายอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ทำไมเรายังคงกลัวมันอยู่ ความกลัวนี้มันยังคงเป็นกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่ให้เราได้เติบโต มีใครที่เคยอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องหยุดชะงักไป เพราะกลัวว่าถ้าทำแล้วจะไม่สำเร็จ จะถูกปฏิเสธ บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงาน แต่ก็ไม่กล้าส่งใบสมัคร เพราะกลัวว่าจะไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์ หรือถ้าได้ไปแล้วก็จะถูกปฏิเสธ บางคนอยากจะไปทักคนที่แอบชอบ แต่ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปหา เพราะกลัวว่าเขาจะมองเราแปลกๆ หรือกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ บางคนอยากจะทำธุรกิจ อยากจะขายของ แต่ก็ไม่กล้าเริ่มต้น เพราะกลัวว่าถ้าไม่มีใครซื้อหรือขายไม่ได้ จะถูกปฏิเสธ คำถามเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในชีวิตเราตลอดเวลา และอินเชื่อว่ามันคือความจริงที่ทุกคนต้องเจออยู่ทุกวัน อินเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น อินเคยยอมปล่อยโอกาสดีๆในชีวิตไปมากมาย เพียงเพราะความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ แต่แล้ววันหนึ่งอินก็เริ่มคิดได้ว่า ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัวนี้ เราก็จะไม่มีวันได้ก้าวไปข้างหน้า เราจะไม่มีวันได้เจอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะความสำเร็จมันไม่ได้มาจากการพยายามหลีกหนีความล้มเหลว แต่มันมาจากความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน และนั่นคือบทเรียนที่อินได้เรียนรู้จากประสบการณ์ ทั้งของตัวเองและของคนอื่นที่อินได้ศึกษามา อินจะพาคุณไปเจาะถึงแก่นของเรื่องนี้ และอินจะเล่าถึงเรื่องราวของคนดังระดับโลก ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยรู้ว่าพวกเขาต้องผ่านการถูกปฏิเสธมาหนักหนาแค่ไหน อย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยถูกสำนักพิมพ์กว่า สิบสอง แห่ง ปฏิเสธต้นฉบับหนังสือเล่มแรกของเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ และในที่สุด หนังสือเล่มนั้นก็กลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์ หรือนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในโลก ที่สมัยเรียนมัธยม เขาเคยถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร่วมทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน แต่เขาก็เปลี่ยนความล้มเหลวนั้นให้เป็นพลังผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เรื่องราวเหล่านี้จะทำให้คุณเห็นว่า การถูกปฏิเสธมันไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย แต่มันคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ
อินอยากให้ทุกคนลองนึกถึงภาพนี้ตามอินนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แบกความฝันและความหวังทั้งหมดไว้ในกระเป๋า เธอเดินเข้าไปในสำนักพิมพ์ แล้วยื่นต้นฉบับหนังสือที่เธอใช้เวลาเขียนมาหลายปี ด้วยใจที่เต้นละลัว เธอนั่งรอ ยังมีความหวัง แต่คำตอบที่เธอได้รับก็คือ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เป็นถึง สิบสอง ครั้ง สำนักพิมพ์ สิบสอง แห่ง ปฏิเสธต้นฉบับของเธอ ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป บางคนบอกว่า เพราะเรื่องไม่น่าสนใจ บางคนบอกว่า มันเป็นเรื่องราวของเด็ก ใครจะไปอ่าน ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงคะ คุณจะยอมแพ้ หรือจะสู้ต่อ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ยอมแพ้ เธอเดินหน้าต่อไป และในที่สุด สำนักพิมพ์ที่ สิบสาม ก็ให้โอกาสเธอ ชื่อของเธอคือ เจ เค Rowling ผู้เขียนมหากาพย์แฮร์รี่พอตเตอร์ หนังสือที่ไม่ได้แค่ขายดี แต่ได้เปลี่ยนโลกแห่งวรรณกรรมไปตลอดกาล นี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่ได้มองว่าการถูกปฏิเสธคือความล้มเหลว แต่มองว่ามันเป็นเพียงด่านแรกที่ต้องก้าวผ่านให้ผ่านไปให้ได้ เรื่องราวของเธอมันสอนให้เราเห็นว่า การปฏิเสธไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของเรา แต่เป็นเพียงการบอกว่า เราอาจจะยังไม่เจอที่ที่เหมาะสมของเราต่างหาก แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่อินอยากจะเล่า เป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความฝันอยากเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพ แต่เขาตัวเล็กกว่าคนอื่น และไม่โดดเด่น ในตอนเรียน high school เขาตัดสินใจไปคัดตัวเข้าทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน ด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่ชื่อของเขากลับไม่มีในรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือก คำตอบที่เขาได้รับคือ นายยังไม่ดีพอสำหรับทีมของเรา เขาผิดหวัง เขากลับบ้าน ขังตัวเองในห้อง แล้วก็ร้องไห้ แต่เขาไม่ได้ปล่อยให้ความผิดหวังนั้นมันทำลายเขา เขาเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นให้เป็นพลัง เขาไปซ้อมคนเดียว ไปฝึกฝนร่างกายและทักษะการเล่นบาสเกตบอลอย่างหนัก ทุกวัน เช้าจรดเย็น จนในที่สุด เขาก็เติบโตขึ้นมา และกลายเป็นนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ไมเคิล จอร์แดน เรื่องราวของ เจ เค Rowling และไมเคิล จอร์แดน มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวมากมายที่เราสามารถเรียนรู้ได้ จากคนที่เคยถูกปฏิเสธ สิ่งที่อินอยากจะบอกก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เก่งกว่าเรา หรือโชคดีกว่าเรา แต่เขากล้าที่จะยอมรับและเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า การถูกปฏิเสธ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง อินเชื่อว่าความจริงที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือ การที่เราไม่ได้ดีพอในบางเรื่อง หรือในบางเวลา มันไม่ใช่เรื่องน่าอับอายเลยค่ะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเราสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง เราก็คงไม่มีอะไรที่ต้องพัฒนา เราก็คงไม่เคยเรียนรู้ และเราก็คงไม่เคยเติบโต ความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธมันคือสัญญาณค่ะ เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างให้ดีขึ้น แล้วเราจะทำยังไงให้ความกลัวนี้มันหายไป หรืออย่างน้อยก็ลดน้อยลง อินอยากจะแนะนำแนวคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งมันเรียกว่า rejection therapy หรือบำบัดการถูกปฏิเสธ แนวคิดนี้มันไม่ซับซ้อนเลยค่ะ แต่เป็นการท้าทายให้เราจงใจออกไปหาการถูกปฏิเสธ ฟังดูบ้าบิ่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณลองคิดดูดีๆ มันก็เหมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ เวลาเราฉีดวัคซีน เราก็แค่ฉีดเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่น้อยมากๆ เพื่อให้ร่างกายได้เรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา การบำบัดการถูกปฏิเสธก็เหมือนกันค่ะ เราจะเริ่มจากการถูกปฏิเสธในเรื่องเล็กๆ เพื่อให้ใจเราได้เรียนรู้ และคุ้นชินกับความรู้สึกนั้น อินอยากให้ทุกคนลองคิดตามนะคะ ว่าถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองจากความกลัว เป็นความสนุก เป็นเหมือนเกมเกมหนึ่ง ที่เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เกมนี้มันไม่มีคำว่าแพ้ค่ะ มีแต่คำว่าชนะ เพราะไม่ว่าคุณจะได้รับการตอบรับ หรือถูกปฏิเสธ คุณก็คือผู้ชนะทั้งนั้น ถ้าคุณได้รับการตอบรับ คุณก็คือผู้ชนะที่ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ถ้าคุณถูกปฏิเสธ คุณก็คือผู้ชนะที่ได้ฝึกความกล้าหาญและได้ก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย อินขอชวนให้ทุกคนลองจินตนาการตามอินนะคะ ลองไปที่ร้านกาแฟ แล้วลองขอส่วนลดพิเศษ แบบที่คนทั่วไปไม่เคยขอ คุณ น้องคะ พี่ขอส่วนลดค่ากาแฟได้ไหมคะ พนักงาน เอ่อ ไม่ได้ค่ะพี่ ไม่มีโปรโมชั่นนี้ค่ะ การถูกปฏิเสธ ก็แค่คำว่าไม่ มันไม่ได้ทำให้โลกแตก มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดี มันก็แค่ ไม่ แต่จากประสบการณ์นี้ คุณได้อะไรบ้างคะ คุณได้ฝึกความกล้า คุณได้เผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และคุณได้เรียนรู้ว่า การถูกปฏิเสธ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด นี่คือจุดเริ่มต้นของ rejection therapy ค่ะ อินอยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ตั้งเป้าหมายที่จะถูกปฏิเสธ แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าจะต้องสำเร็จให้ได้กี่ครั้ง เช่น ในหนึ่งสัปดาห์นี้ คุณจะออกไปขอถูกปฏิเสธให้ได้สามครั้ง อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ขอส่วนลดพิเศษในร้านค้า ลองชวนคนแปลกหน้าคุยในที่ประชาชน ลองส่งใบสมัครงานในตำแหน่งที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้ แล้วทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ อินอยากให้คุณฉลองมันค่ะ ฉลองให้กับความกล้าหาญของคุณ ฉลองให้กับทุกก้าวที่คุณได้เดินออกมาจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง
การถูกปฏิเสธ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโลก แต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทาง แต่แค่รู้อย่างเดียวมันไม่พอค่ะ ความรู้ถ้าไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติ มันก็เป็นแค่ความเข้าใจที่ลอยอยู่ในอากาศไม่มีค่าอะไร วันนี้อินจะพาคุณไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการลงมือทำ เราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนความเข้าใจที่เรามี ให้กลายเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้อย่างไร อินอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามอินนะคะ จินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูบานหนึ่ง ซึ่งด้านหลังประตูนั้นมีความฝัน มีเป้าหมาย และมีสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ แต่ประตูบานนี้มันถูกล็อกด้วยกุญแจที่ทำมาจากความกลัว ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ แล้วคุณก็มีกุญแจวิเศษอยู่ในมือที่ชื่อว่า rejection therapy ในตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด ที่เราจะต้องเดินไปหาการถูกปฏิเสธด้วยตัวเอง แต่มันคือวิธีเดียวที่จะช่วยให้เราปลดล็อกประตูบานนั้นได้ อินจะขอลงรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายการถูกปฏิเสธ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะต้องได้งานนี้ หรือว่าฉันจะต้องขายของให้ได้ สิบ ชิ้น ลองเปลี่ยนมาตั้งเป้าหมายที่ตรงกันข้ามดูค่ะ ลองตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะต้องถูกปฏิเสธ สิบ ครั้งภายในสัปดาห์นี้ มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันเป็นการฝึกจิตใจให้มองการปฏิเสธเป็นเหมือนคะแนนที่เราต้องเก็บสะสม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนี อินมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของเพื่อนของอินคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะมากๆ ทุกครั้งที่มีการประชุมหรือต้อง present งาน เขาจะตัวสั่น เหงื่อออก แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง อินเลยแนะนำให้เขาลองใช้แนวคิดนี้ อินให้เขาตั้งเป้าหมายว่าในหนึ่งสัปดาห์ เขาจะต้องถูกปฏิเสธให้ได้ ห้า ครั้ง จากการพยายามเสนอไอเดียในที่ประชุม วันแรกเขาเสนอไอเดียไป แล้วทุกคนในห้องก็เงียบ ไม่มีใครสนใจ เขาถูกปฏิเสธ แต่แทนที่จะรู้สึกแย่ เขากลับรู้สึกดีใจ เพราะเขาสามารถเก็บคะแนนได้แล้วหนึ่งครั้ง เขายังคงทำแบบนี้ต่อไป ทุกครั้งที่เขาเสนอไอเดีย เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นน้อยลง และในที่สุดเขาก็กล้าที่จะพูดในที่ประชุมมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เขาก็เริ่มมีไอเดียที่เข้าตาและได้รับการตอบรับในที่สุด ขั้นตอนที่ สอง เล่นเกมการถูกปฏิเสธ อินอยากให้ทุกคนลองมองการถูกปฏิเสธเป็นเหมือนเกมที่เราต้องทำภารกิจที่ท้าทายและสนุก ลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำและเป็นสิ่งที่มีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธสูง อย่างเช่น ลองขอส่วนลดจากร้านกาแฟที่คุณไปเป็นประจำ ลองให้พนักงานถ่ายรูปให้คุณในท่าที่แปลก ลองชวนคนแปลกหน้าคุย หรือขอให้เขาเล่าเรื่องตลกให้คุณฟัง การทำสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้คุณก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย และทำให้คุณได้ฝึกความกล้า และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้รู้ว่าการถูกปฏิเสธมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มีเรื่องราวที่อินได้อ่านมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขาใช้แนวคิดนี้เพื่อเอาชนะความกลัวของตัวเอง เขาเริ่มจากการไปที่ร้านเบเกอรี่ แล้วก็ขอให้พนักงานอบขนมปังรูปหมีให้เขา แน่นอนว่าพนักงานปฏิเสธ เขาได้คะแนนแรก ครั้งที่สอง เขาไปที่ร้านพิซซ่า แล้วก็ขอให้พนักงานทำพิซซ่ารูปหัวใจให้เขา พนักงานมองเขาด้วยความงุนงง แล้วก็ปฏิเสธ เขาก็ได้คะแนนเพิ่มอีก เขายังคงทำแบบนี้ต่อไป จนในที่สุด เขาก็เริ่มกล้าทำในสิ่งที่ใหญ่ขึ้น เขาลองไปขอสัมภาษณ์นักธุรกิจชื่อดังที่เขาชื่นชอบมากๆ ซึ่งเป็นคนที่เข้าถึงยากมากๆ แน่นอนว่าเขาถูกปฏิเสธ แต่เขาก็ยังรู้สึกดี เพราะเขารู้ว่าเขาได้ก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยอีกครั้ง และในที่สุด เขาก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักธุรกิจที่เขาอยากคุยด้วยมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเขาได้ฝึกฝนความกล้าจนชำนาญ ขั้นตอนที่สาม บันทึกการถูกปฏิเสธ ทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ อินอยากให้คุณลองจดบันทึกดูค่ะ บันทึกว่าคุณถูกปฏิเสธจากเรื่องอะไร บันทึกว่าคุณรู้สึกยังไงในตอนนั้น และบันทึกว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นั้นบ้าง การบันทึกมันจะช่วยให้คุณได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง และทำให้คุณได้เห็นว่าความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ มันค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ อินได้ลองทำตามแนวคิดนี้กับตัวเองค่ะ ในช่วงแรกทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ อินจะรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแย่ และไม่อยากทำอะไรอีก แต่พออินได้ลองเขียนมันลงไปในสมุด อินก็เริ่มมองเห็นความจริงว่า ความรู้สึกนั้นมันเป็นแค่ความรู้สึกชั่วคราว แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของอินพังทลายลงไปเลย อินเริ่มมองเห็นว่าทุกครั้งที่อินถูกปฏิเสธ อินก็จะเริ่มเรียนรู้บางอย่าง อินเรียนรู้ที่จะรับมือกับความผิดหวัง อินเรียนรู้ที่จะไม่ให้คุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น และที่สำคัญที่สุด อินเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง การบันทึกมันเป็นเหมือนการบำบัดทางจิตใจอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราได้จัดการกับความรู้สึกของเราได้ถูกวิธี ขั้นตอนที่ สี่ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าการออกไปหาการถูกปฏิเสธ มันดูเป็นเรื่องที่น่ากลัวเกินไป อินอยากให้คุณเริ่มจากจุดเล็กๆ ก่อนค่ะ เริ่มจากเรื่องที่คุณรู้สึกว่า ไม่ว่าจะถูกปฏิเสธ คุณก็จะไม่เจ็บปวดมากนัก เช่น ลองขอให้เพื่อนช่วยทำอะไรบางอย่างให้คุณบ้าง ลองส่งข้อความไปหาคนที่ไม่ได้คุยกันมานาน ลองโพสต์ภาพที่คุณไม่แน่ใจว่าจะถูกคนอื่นชอบหรือเปล่า การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ มันจะช่วยให้คุณสร้างความกล้าทีละน้อย เหมือนกับการที่เราเดินขึ้นบันไดทีละขั้น ทีละขั้น ขั้นตอนที่ ห้า ฉลองให้กับทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายและเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ อินอยากให้คุณมองมันว่าเป็นชัยชนะ ชัยชนะที่ได้ก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ชัยชนะที่ได้เผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง และชัยชนะที่ได้ฝึกฝนความกล้า ลองกลับไปที่เรื่องราวของเพื่อนอินที่กลัวการพูดในที่ประชุมนะคะ ในที่สุดเขาก็ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาอยากจะทำ และเมื่อเขาสำเร็จ เขาก็ได้มาขอบคุณอินและบอกว่า เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจที่เขาได้รับโปรเจกต์นี้ แต่เขารู้สึกภูมิใจที่เขากล้าที่จะเริ่มต้น และกล้าที่จะถูกปฏิเสธ เรื่องราวของเขามันทำให้เราได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันไม่ได้เริ่มต้นจากความสำเร็จ แต่เริ่มต้นจากความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว
อินอยากจะชวนทุกคนมองย้อนกลับไป บนเส้นทางที่เราได้เดินผ่านมาด้วยกัน อินเชื่อว่า การเดินทางครั้งนี้ มันไม่ได้มีไว้ เพื่อทำให้เราไม่ต้องถูกปฏิเสธอีกต่อไป เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่การเดินทางครั้งนี้ มันมีไว้เพื่อทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราจะอยู่กับการถูกปฏิเสธได้อย่างไร อินเคยได้ยินประโยคหนึ่งที่บอกว่า โลกไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่มีไว้สำหรับคนที่กล้าลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่ล้มลง การถูกปฏิเสธ มันไม่ใช่ความล้มเหลวที่แท้จริง แต่การยอมแพ้ และการไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ต่างหากที่เป็นความล้มเหลวที่แท้จริง เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความไม่สมบูรณ์แบบ และความไม่สมบูรณ์แบบนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเรา แต่มันมีไว้เพื่อให้เราได้เติบโต ได้เรียนรู้ และได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในแบบของเราเอง อินอยากให้ทุกคนลองนึกถึงภาพนี้ตามอินนะคะ ในตอนเช้า เราตื่นขึ้นมา แล้วมองตัวเองในกระจก สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่คนที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คนที่อยู่ในกระจก คือคนที่เคยถูกปฏิเสธ คนที่เคยผิดหวัง คนที่เคยเจ็บปวด แต่ในเวลาเดียวกัน คนที่อยู่ในกระจก ก็คือคนที่แข็งแกร่งขึ้น คนที่กล้ามากขึ้น คนที่เติบโตขึ้น และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้ อินไม่ได้ต้องการให้ทุกคนออกไปหาการถูกปฏิเสธแบบไม่มีเป้าหมาย แต่ต้องการให้ทุกคนใช้มันเป็นเครื่องมือ ในการสำรวจตัวเอง ในการทำความเข้าใจความกลัว และในการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน ในทุกๆ ครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ อินอยากให้คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามสามข้อนี้ค่ะ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ ความรู้สึกที่ฉันมีในตอนนี้ มันสอนอะไรฉันบ้าง ฉันจะใช้ประสบการณ์นี้ เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นได้อย่างไร การถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ มันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมอง จากการเป็นผู้แพ้ มาเป็นผู้เรียนรู้ จากการมองว่าตัวเองไร้ค่า มาเป็นการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง อินมีเรื่องราวสุดท้ายที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของอินเอง หลังจากที่อินได้ใช้ rejection therapy กับตัวเอง มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง อินก็รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ อินไม่ได้กลัวการนำเสนอไอเดียอีกต่อไป อินไม่ได้กลัวการที่จะถูกปฏิเสธในเรื่องงาน และที่สำคัญที่สุด อินไม่ได้ปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มานิยามคุณค่าของตัวเอง วันหนึ่ง อินตัดสินใจที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์หนึ่ง เป็นโปรเจกต์ที่อินเชื่อมั่นมากๆ แต่ก็รู้ว่ามีโอกาสที่จะล้มเหลวสูง อินตัดสินใจที่จะส่งอีเมลไปหาคนที่อินอยากจะทำงานด้วย ซึ่งเป็นคนที่อินไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย และก็ไม่คิดว่าเขาจะตอบกลับมา อินใช้เวลาเขียนอีเมลนั้นหลายวัน ทั้งแก้ไข ทั้งทบทวน และสุดท้ายอินก็ตัดสินใจกดส่ง วันต่อมามีอีเมลตอบกลับมา คำตอบที่อินได้รับคือ ไม่ แต่คราวนี้ อินไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเลย อินกลับรู้สึกดีใจ เพราะอย่างน้อย อินก็ได้ลองทำแล้ว และอินก็รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่อินจะทำได้ในตอนนั้น อินตอบกลับอีเมลนั้นไปว่า ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาส ถ้ามีโอกาสหน้า หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ อีกหนึ่งเดือนต่อมา อินได้รับอีเมลจากเขาอีกครั้ง เขาบอกว่าเขาประทับใจในความกล้าและความพยายามของอิน และอยากจะชวนอินไปคุยโปรเจกต์ใหม่ ที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะกับอินมากกว่า เรื่องราวนี้มันสอนให้เราได้รู้ว่า การถูกปฏิเสธในวันนี้ อาจจะนำไปสู่โอกาสที่ดีกว่าในวันหน้า และความกล้าที่เราแสดงออกมา มันอาจจะไปอยู่ในใจของใครบางคน โดยที่เราไม่รู้ตัว ก่อนที่เราจะจากกันไปในตอนนี้ อินอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ทุกคนค่ะ การเดินทางแห่งความสำเร็จ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นจากความกล้า ที่ยอมรับความล้มเหลว และความกล้าที่ลุกขึ้นใหม่ อินอยากให้ทุกคนใช้ความกลัว เป็นเหมือนเข็มทิศที่จะนำทางคุณไปสู่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และใช้การถูกปฏิเสธ เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะทำให้คุณได้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับอินจนถึงตอนนี้ อินหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน กล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอก และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ในเรื่องราวใหม่ ที่จะทำให้คุณได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง สวัสดีค่ะ